คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปบินเครื่องบินเล็กกันครับ เป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆ ที่สำคัญใครๆก็มาบินแบบนี้ได้อย่างมั่นใจ เพราะคนที่จะพาคุณขึ้นไปบินคือกัปตันการบินไทยตัวจริงเสียงจริงครับ ที่นี่คือ TFT Smart Pilot Club และคนที่จะพาผมขึ้นบินวันนี้คือท่านนี้ครับ กัปตันสหรัฐ รัตนละออง หรือครูมด ครูมดเป็นครูการบินของนักบิน Airbus a330 ที่การบินไทยนะครับ แล้วก็บิน a350 ด้วย ประสบการณ์การบินมากกว่า ยี่สิบ ปี บินมาแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชั่วโมง การบินแบบนี้เรียกว่า GA หรือ General Aviation สนามบินของสมาคมอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลอง สิบเอ็ด แต่วันนี้ผมอยากบินชมวิวเกาะในอ่าวไทย เราก็เลยมาขึ้นบินกันที่สนามบินบางพระจังหวัดชลบุรีครับ เส้นทางบินของเราวันนี้เราจะบินไปที่ปากน้ำแม่น้ำบางปะกง บินเลาะชายฝั่งของสมุทรปราการไปจนถึงบางปู แล้วเลี้ยวกลับมาที่เกาะสีชัง บินต่อมาที่เกาะล้านก่อนจะกลับไปที่บางพระ และนี่คือเครื่องบินที่จะพาเราบินขึ้นฟ้าครับ เครื่องลำนี้เพิ่งส่งมาถึงไทยเมื่อ สอง เดือนกว่าๆที่ผ่านมานี่เอง ชื่อรุ่น Pioneer สามร้อย Standard เป็นเครื่องบินปีกล่าง ห้องนักบินเป็นแบบกระจกใสทั้งหมด เห็นวิวได้รอบเครื่อง เก็บล้อได้ ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ นอต หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในเครื่องบินประเภทเดียวกัน เครื่องบินลำนี้บินได้นานถึง หก ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นบินไปไหนก็ได้ในประเทศไทย ไฮไลท์คือเครื่องรุ่นนี้มีร่มชูชีพของเครื่องบินสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน ลายเครื่องเป็นลายธงชาติอเมริกาสวยมาก ที่มาของลายนี้คือเครื่องบินลำนี้ทะเบียน เอช เอส ยู เอส เอ ก่อนขึ้นบินเราต้องมีการตรวจความพร้อมของเครื่องกันก่อนนะครับ ที่ผมกำลังพยายามหมุนใบพัดอยู่เนี่ยคือวิธีการวัดน้ำมันหล่อลื่นของเครื่องยนต์ หนักมาก
โอเคอยู่ใน limit ตรงกลางพอดี
แล้วก็เติมน้ำมันก่อนที่จะตรวจระบบการทำงานของพื้นบังคับต่างๆของเครื่อง จากนั้นเราก็ลากเครื่องออกมาจากโรงเก็บ ใครมาบินเครื่องบินเล็ก ลองขอลากเครื่องเองดูนะครับ ผมว่ามันรู้สึกดีมาก ขึ้นเครื่องกันครับ แต่ก่อนขึ้นเครื่องต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับ เพราะเส้นทางที่เราจะบินกันวันนี้เราบินผ่านทะเล ตอนเข้าไปนั่งเนี่ยเหมือนนั่งรถสปอร์ตเลย พอดีตัวเป๊ะ แล้วเราก็พร้อมติดเครื่องยนต์
เคลียร์ป๊อป
สองท่านที่ยืนส่งเครื่องอยู่ตรงนั้นก็เป็นกัปตันการบินไทยนะครับ เป็นครูของที่นี่เช่นกัน เราไปเตรียมตั้งตัวเพื่อจะวิ่งขึ้นจากรันเวย์ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก่อนวิ่งขึ้นต้องมีการเร่งเครื่องยนต์เพื่อทดสอบก่อน และเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ไปกันเลย สนามบินบางพระรันเวย์ด้านนี้มีภูเขาอยู่ตรงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราวิ่งขึ้นไปแล้ว เราต้องเลี้ยวซ้ายออก และนี่คือวิวหลังจากวิ่งขึ้นครับ แค่ขึ้นมาก็สวยแล้ว เราบินตรงไปยังปากน้ำแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่คือแผนที่ในเครื่อง หลังจากบินขึ้นมาได้สักพัก ครูมดก็ให้ผมลองบินเองครับ นี่คือการบินเครื่องบินเล็กครั้งแรกของผมในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะ รู้สึกดีมากๆครับ เราบินเล่นชมวิวแนวชายฝั่งของสมุทรปราการอยู่พักหนึ่งไปจนถึงบางปู แล้วเราก็เลี้ยวออกทะเลมุ่งตรงสู่เกาะสีชัง นี่คือวิวของเกาะสีชังนะครับ ผมพาบินวนรอบเกาะสีชังกันหนึ่งรอบ จากนั้นก็ไปต่อกันที่เกาะล้าน ซึ่งผมว่าเกาะล้านสวยกว่าเกาะสีชังอีก น้ำทะเลเป็นสีฟ้าใสสวยมาก เราบินวนถ่ายรูปกันอยู่นานเลยครับ แล้วก็ไปบินวนรอบเกาะเล็กๆแถวนั้นอีกหลายเกาะ ฟินสุดๆ ความรู้สึกแบบนี้ผมว่ามันพิเศษมากๆครับ ครูมดและทีมงานนักบินที่รักการบินแบบ จี เอ ร่วมกันก่อตั้งสมาคมนี้ขึ้น ด้วยความตั้งใจที่อยากให้คนเป็นนักบิน หรืออยากบินเครื่องบินเล็กได้มาเติมฝันครับ โดยเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก วิธีการเตรียมการหลายอย่างก่อนบิน เป็นแบบที่นักบินสายการบินทำกันจริงๆ รวมถึงจะมีการแสดงใบอนุญาตการบินก่อนขึ้นบินทุกครั้งด้วยครับ คนที่เป็นครูการบินจะต้องมีใบอนุญาต Instructor Pilot หรือ ไอ พี การแสดงใบอนุญาตก่อนบินเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งที่นักบินสายการบินต้องทำครับ ใครอยากมีประสบการณ์แบบนี้ ทักไปได้ที่ Facebook ของ TFT Smart Pilot Club นะครับ ราคาแค่ชั่วโมงละ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง บวกค่าสมาชิกสมาคมอีก หนึ่งพัน บาท แต่อย่างที่บอกครับ ครูมดตั้งสมาคมเพื่อต้องการเติมฝันให้ทุกคน เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริง ครูมดก็พาบินจนหนำใจนั่นแหละ
ไม่ได้บินอย่างนี้มา ยี่สิบ ปี เครื่องบินเล็กเนี่ยครับ
นี่เขารู้แล้วเป็นกัปตันแก่
กัปตันแก่เลยใช่สุดยอดมาก
หรือถ้าใครอยากบินเดินทางไปไหนนะครับ ก็มาบินที่นี่ได้ คลิปหน้าผมจะพาทุกคนบินไปเที่ยวน่านกัน แล้วเจอกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
Turnjetrider, all about aviation.